เฉลยโจทย์ของไหลข้อ สี่สิบห้า ใน part แรงลอยตัวนะครับ ดูโจทย์กันเลยนะครับ วัตถุรูปลูกบาศก์ ยาวด้านละ สิบ เซนติเมตร ข้อมูลนี้คือบอกว่าปริมาตรของวัตถุนะครับ ปริมาตรในส่วนวัตถุก็คือครูจะห้อยวอแหวนนะครับ สิบ เซนติเมตร อ่ะลงข้อมูลที่ภาพเลยครับ ด้านนี้ยาว สิบ นะครับ ด้านนี้ก็ต้อง สิบ ความลึกลงมานี่ก็ต้อง สิบ นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้นะครับ ความหนาแน่น ความหนาแน่นย่อมหมายถึงความหนาแน่นของวัตถุก้อนสี่เหลี่ยมนี้นะครับ เท่ากับ ศูนย์จุดแปด คูณสิบกำลังสาม กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ลอยอยู่ในน้ำ แสดงว่าเราไปจุ่มอยู่ในน้ำ ซึ่งของเหลวที่ออกแรงกระทำกับวัตถุก้อนนี้คือน้ำนะครับ ที่บรรจุอยู่ในน้ำเนี่ยอยู่ในภาชนะ อยู่ในภาชนะหนึ่ง ถ้าผิวหน้าของวัตถุอยู่ในแนวระดับก็คือไม่เอียงซ้ายเอียงขวานะครับ ผิวหน้านี้จะอยู่สูงกว่าผิวน้ำกี่เซนติเมตร นั่นหมายความว่าโจทย์บอกว่า โจทย์บอกว่า วัตถุไม่ได้จมทั้งก้อน โอเคไหมครับ มีแค่จมบางส่วน โอเคเนาะ อ่ะทีนี้เราจะสมมติว่าน้ำเป็นสีเขียวๆตรงนี้นะครับ สีเขียวๆตรงนี้ นั่นหมายความว่า ความ มันจะมีพ้นขึ้นไปจากน้ำส่วนหนึ่งนะครับ ส่วนที่พ้นขึ้นไปเนี่ย เราจะให้เป็น เอ่อ h ละกัน ส่วนที่พ้นขึ้นไปคือ h แสดงว่าส่วนที่จม ส่วนที่จมก็คือ วัตถุก้อนนี้สูงทั้งหมดนี่คือ สิบ หักออกไป h ก็แสดงว่าส่วนที่จมก็คือมีอยู่ สิบ หักออกไป h ก็แสดงว่า ส่วนที่จมในในน้ำเนี่ยนะครับคือ สิบลบ h นะครับ คือ สิบลบ h โอเคเนาะ เพราะฉะนั้นนะครับ เราจะต้องมาหา h ตัวนี้ว่ามีค่าเท่าไหร่นะครับ จึงจะรู้ว่าวัตถุก้อนนี้อยู่เหนือผิวน้ำอยู่กี่เซนนะครับวิธีคิดคิดยังไงทีนี้นะครับ มาดูวิธีคิดกันนะครับ กรณีวิธีคิดก็คือว่าในส่วนของวัตถุนะ ข้อมูลของวัตถุ วัตถุจะมีน้ำหนักเป็น เอ็ม จี นะครับ เนื่องจากว่าวัตถุก้อนนี้ให้ปริมาตรแล้วก็ความหนาแน่นมา เราก็เลยต้องเปลี่ยนเป็นโล วัตถุ V วัตถุตัวนี้คิดทั้งก้อนนะครับ คูณ G M ตัวนี้เปลี่ยนเป็นโล V นะครับ มวล M ก้อนนี้เปลี่ยนเป็นโล V ซึ่งคิดเฉพาะในส่วนวัตถุนะครับ ส่วน G ก็คูณปกตินะครับ โอเคครับ ต่อไปครับ อีกแรงหนึ่งก็คือน้ำนะครับ อ่า โอเค ไม่ได้เปลี่ยนหัวปากกา อีกแรงหนึ่งที่สู้กับวัตถุก้อนนี้ก็คือแรงลอยตัวนะครับ แรงลอยตัวเกิดจากแรงที่น้ำพยุงกับวัตถุ ในส่วนนี้จะต้องคิดที่น้ำนะครับ จะต้องคิดที่น้ำ ซึ่งแน่นอนว่าสูตรของแรงลอยตัวก็คือโร โลของเหลวก็คือโลน้ำนะครับ V ก็คือ V ส่วนที่จมเท่านั้นไม่ได้คิดทั้งก้อน เพราะว่าข้อนี้ไม่ได้จมทั้งก้อนนะครับ แล้วก็คูณ G ครับ โอเค พอเราวิเคราะห์ได้อย่างนี้เสร็จแล้วนะครับ นักเรียนเข้าสู่ได้เลยครับ นักเรียนจัดการเลยนะครับ ก็จะได้ว่านะครับ แรงที่สู้กันตอนนี้คือ เอฟ บี สู้กับ เอ็ม จี แล้วทีนี้เราก็จัดการเอาส่วนที่ขยายสูตรออกไปเนี่ยมาแทนค่านะครับ เอฟ บี ก็เปลี่ยนเป็นโลของเหลวที่จมนะครับ โลของเหลวที่วัตถุจม หรือมองอีกด้านหนึ่งก็คือโลของเหลวความหนาแน่นของของเหลวที่กำลังออกแรงพยุงวัตถุอยู่ คิดเฉพาะส่วนที่จมคูณ G นะครับ เท่ากับความหนาแน่นของวัตถุคิดทั้งก้อนเลยนะครับ แล้วก็คูณ G นะครับ ตามหลักคณิตศาสตร์เราเห็นส่วนที่มันตัดกันได้ เราตัดไปเลยนะครับ ทีนี้นะครับ นักเรียนมาดูการแทนค่านะครับ การแทนค่าโลของเหลวซึ่งคือน้ำ น้ำก็คือแม้โจทย์ไม่บอกมาเราก็รู้ว่าคือ สิบกำลังสาม V ปริมาตรส่วนที่จม ปริมาตรส่วนที่จมก็คือกว้างคือ สิบ ดูนะครับ กว้าง สิบ ยาว สิบ ส่วนที่มันจมในน้ำก็คือ สิบ ลบ h โอเคไหมครับ สิบ ลบกับ h วงเล็บปิด เท่ากับนะครับ เท่ากับโลวัตถุนะครับ โลวัตถุโจทย์ให้มาคือ ศูนย์จุดแปด ตามค่านี้นะครับ ศูนย์จุดแปด แล้วก็คูณ สิบ ยกกำลังสาม คูณกับ V วัตถุก็คือปริมาตรวัตถุ วัตถุนี้ต้องคิดทั้งก้อนก็คือกว้าง สิบ ยาว สิบ ลึก สิบ แล้วก็ G ตัดไปแล้วนะครับ นักเรียนครับ เดี๋ยวครูจะให้มันดูสวยงามหน่อยนะครับ ครูจะย้ายให้มันเครื่องหมายเท่ากับตรงกันนะครับ จะได้ดูสวยงามนิดนึงนะครับ เอาไม่มา เดี๋ยวแป๊บนึงครับ อ้าว มือลั่นไปนะครับ มือลั่นไป แป๊บนึงครับ เราจะเลื่อนมาให้มันดูสวยงามนิดนึง โอเค ประมาณนี้ก็พอแล้วนะครับ อ่า ทีนี้มาจัดการทางคณิตศาสตร์นะครับ นักเรียนครับ เหลือบตาดูอะไรที่สองข้างตรงกันตัดไปเลยนะครับ เนี่ยนะครับ เนี่ยตรงกันตัดไป อะไรไม่โดนตัดเขียนออกมานะครับ ทีนี้ ฝั่งนี้ไม่โดนตัดมีแค่ตัวเดียวก็คือ สิบ ลบ h นะครับ ฝั่งนี้มี ศูนย์จุดแปด กับ สิบ คูณกันแน่นอนว่ามันก็คือ แปด โอเคไหมครับ จากนั้นนักเรียนก็จัดการหาค่า h แค่นั้นเอง ย้ายไปย้ายมาเราจะได้เป็น h เท่ากับ สอง เซนติเมตร นั่นหมายความว่าส่วนที่พ้นน้ำขึ้นไปตรงนี้เนี่ยคือ สอง เซนติเมตร ตรงกับตัวเลือกข้อ สี่ ครับ โอเคนะครับ